ช่วงนวัตกรรมคนไทยทำได้ จากนวัตกรรมเพื่อสุขภาพช่องปากของเราไปดูนวัตกรรมเพื่อสุขภาพส้นเท้ากันบ้าง นวัตกรรมคนไทยทำได้ คิดค้นเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้เราเดินสบายขึ้นกับ smilefeet ไปดูกันเลยครับ โรคส้นเท้าอักเสบ อาการเจ็บเท้าที่พบได้มากในคนทั่วไป โดยระยะแรกเริ่มจะรู้สึกเจ็บส้นเท้าในเวลากลางคืน ไปจนช่วงเช้าหลังตื่นนอน แล้วอาการจะดีขึ้นเมื่อได้เดินไป 2-3 ก้าวแต่ในรายที่มีอาการหนักจะรู้สึกปวดส้นเท้าตลอดเวลา ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุนทรวงศ์สิริ ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกส์มองเห็นปัญหานี้จากคนไข้เรื้อรังที่ต้องทานยารักษาอาการอักเสบอย่างต่อเนื่อง จึงวิจัยจนพบว่าผู้ป่วยที่ใส่แผ่นรองรองเท้า จะมีอาการดีขึ้น ลดการใช้ยาลงไปได้กว่า 70%จึงนำแนวคิดนี้มาพัฒนาต่อเพื่อสร้างเป็น smilefeet แผ่นรองรองเท้าที่ทนทาน สามารถใช้งานได้นานโดยไม่ยุบตัว ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์โดยทีมแพทย์ ให้กระจายน้ำหนักกดที่ฝ่าเท้า เพื่อลดแรงกระแทก และเหมาะสมกับลักษณะเท้าผิดรูปได้ทุกรูปแบบ จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งด้านการออกแบบเชิงนวัตกรรม จากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ
สิ่งที่ผมต้องการก็คือว่ามันจะต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพสูง แล้วก็ตอบโจทย์ให้กับคนไทยเราได้ดี เพราะว่าผมมีความตั้งใจว่าอยากเห็นคนไทยเองเนี่ยเราได้ใส่รองเท้าที่มีคุณภาพที่สูง แล้วก็มีสุขภาพเท้าที่ดีครับ